ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปี มอบโบนัส 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์วันนี้ผ่อนนานสูงสุด 2 ปี มอบส่วนลด 15,000 บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ความพร้อมก่อนเกมแมนยูไนเต็ดพบฟูแล่มที่คาเวนคอตเทจเป็นเกมสำคัญที่ปีศาจแดงต้องผ่านไปให้ได้ครับแต่วันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ลีกนักเตะของปีศาจแดงที่ยังบาดเจ็บอยู่คือลิซานโดมาร์ติเนส ไทเรลมาลาเซีย อามัดเดียโล คาเซมิโร่ที่เจ็บซ้ำไปแล้วก็ลุคชอ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่ากองหลัง 4 คนแบ็คขวาน่าจะกลับมาใช้อารอนวิซาก้าที่ฟิตแล้ว เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กควายวิกตอร์ลินเดเลฟแบ็กซ้ายเซโยเลกิลอน กองกลางโซเฟียนอัมราบัตยืน 1 คนครับ อีกคนต้องเลือกจาก 3 คนก็คือสกอตแม็กโทมิเน่คริสเตียนเอริคเซ่นหรือเมสันเมาท์3ตัวรุกด้านบนอันโตนีบูโน่แฟนเดสและมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าตัวเป้าลามุสฮอยลุนผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่จอห์นบรูคครับส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือเจเลตกิลเลตเกมนี้จะเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกที่จะมีผู้ตัดสินหญิงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับจะใช้รีเบคก้าเวลช์เป็นผู้ตัดสินที่ 4 อยู่ข้างสนาม ข้อดีในเกมนี้คือถ้าวันบิซาก้าได้ลงตัวจริง น่าจะทำให้แผนเกมรับแน่นขึ้น แต่การขาดคาเซมิโร่ไปอาจจะส่งผลในแดนกลาง รวมทั้งตัวรุกของยูไนเต็ดที่มีปัญหามากๆในการจบสกอร์ ซึ่งต้องรีบแก้ไขโดยด่วน เรื่องความมั่นคงของตำแหน่งผู้จัดการทีมฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวอิตาลีเผยว่าบอร์ดบริหารยูไนเต็ด ยังไม่ได้มองหากุนซือใหม่แต่อย่างใดครับข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือ แต่ก็มีข่าวจากคนใกล้ชิดของสโมสร จากชาลอตดังเกอร์นักข่าวเดอะไทม์ที่ออกมาเผยว่ายูไนเต็ดได้มองตัวเลือกอื่นๆเผื่อไว้บ้างคือรูเบน อมริมกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนและก็เซดินซีดานอดีตผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดซึ่งในรายหลังดูจะเป็นไปได้ยาก ผลงานที่น่าผิดหวังของทีมเกิดขึ้นจากหลายส่วนประกอบกัน จากมุมมองนักวิเคราะห์ต่างประเทศและก็นักข่าวที่รายงาน เอริก เทนฮากเหมือนจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากนักเตะภายในทีมบางคนย้ำว่าแค่บางคนครับ แต่มันส่งผลกระทบถึงทุกคนและการเล่นโดยรวม โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่เดวิดเดคาไม่ได้อยู่ในทีม คริสเตียโน โรนัลโดออกไปตั้งแต่ซีซั่นก่อน ความเข้มงวดในแผนงานที่เขาต้องการ รวมถึงการมีระบบลูกรักและนักเตะที่โค้ชชื่นชอบ เป็นสาเหตุสำคัญของปัญหา การเล่นแบบไม่100%หรือศัพท์บ้านเราเรียกว่าเล่นไล่โค้ชนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยในวงการฟุตบอลครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วนักเตะอาจจะโดนตำหนิก่อนในการขาดความเป็นมืออาชีพ คุณรับค่าเหนื่อยของสโมสรหลักแสนปอนด์ต่อสัปดาห์บางคนใกล้เคียง บางคนหลายแสน แต่ผลร้ายที่จะตกต่อเนื่องมาคือตำแหน่งที่สั่นคลอนของผู้จัดการทีม เพราะบอร์ดบริหารส่วนใหญ่จะไม่เลือกจัดการนักเตะรายตัว ด้วยเหตุผลว่ายุ่งยากกว่า สู้เปลี่ยนหัวเรือใหญ่อย่างผู้จัดการทีม เป็นสิ่งที่หลายสโมสรเลือกทำ แต่การตัดสินใจแบบนี้บางคนก็มองว่าไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด ทีมเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาแล้วหลายต่อหลายคน ทั้งคนคุ้นเคยอดีตนักเตะของสโมสรอย่างโอเลกุน่าโซชา โค้ชที่เป็นระดับท็อปการันตีแชมป์อย่างโจเซ่มูรินโญ่หรือหลุยส์ฟานเกา ล้วนอยู่กับทีมไม่ได้นานตามที่หวัง และก็ต้องกระเด็นตกเก้าอี้ทั้งหมด คำถามที่หลายคนอยากรู้คือตอนนี้เอริกเทนฮากได้ใจนักเตะมากน้อยแค่ไหนทำให้ผู้เล่นในทีมเชื่อมั่นในแนวทางของเขาหรือไม่ เพราะภาษากายแววตาของผู้เล่นที่แสดงออกมาในระยะหลังมันดูไม่มีความเป็นนักสู้ ขาดแรงกระหายเดินคอตก โดนยิงแล้วถอดใจไม่พร้อมที่จะพลิกเกมกลับมา หลายคนบอกว่าฟุตบอลถ้าแพ้แฟนบอลรับได้นะ ถ้าคุณสู้ แต่มันรับไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณไม่สู้ เพราะคุณกำลังทำงานเป็นนักฟุตบอลรับค่าจ้าง และสวมเสื้อของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ อีกอย่างที่เราต้องพูดถึงการนอกเหนือจากความใจสู้ของนักเตะ ความเชื่อมั่นของผู้จัดการทีมและผู้เล่นที่เชื่อมโยงกัน ก็คือแนวทางที่ชัดเจนในการทำงานของโค้ช ตอนนี้เอริกเทนฮากดูสับสนไปหมดในการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริง การวางแผนให้นักเตะเล่นในสนาม เกมรับก็พลาดง่าย เกมรุกก็จบสกอร์ไม่คม ทั้งที่ฤดูกาลก่อนเนี่ยเกมรับดูดีกว่านี้ เกมรุกดูน่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งฤดูกาลปัจจุบันเขาได้นักเตะตามที่เขาต้องการมาเกือบครบทุกตำแหน่ง ผู้เล่นแกนหลักก็ยังอยู่ แต่ผลงานกลับดำดิ่งลงไปเรื่อยๆ เพราะแฟนๆยังไม่ได้เห็น 11 ตัวจริงที่ใช้แบบต่อเนื่อง เซนเตอร์ราเฟลวารานช่วงหลังหายไป จนมีกระแสพูดกันว่าเกิดรอยร้าวในห้องแต่งตัว บางนัดเป็นแม็กควาอีแวนบางนัดเป็นแม็กควาลินเดเลิฟ กองกลางนี่แทบจะอ่านไม่ได้เลยว่าใครจะลงก่อนลงหลัง อัมราบัต เมาส์ เอริคเซ่น สกอต บรูโน่ ฮันนิบาล หรือคาเซมิโร่ที่ล่าสุดเจ็บซ้ำไป ดอนนี่ฟานเดเบกที่หาช่องเล่นบอลจังหวะเดียวโอเค แทบไม่ได้รับโอกาส ตัวสำรองก็มีชื่อติดทีมน้อยมาก ทั้งที่เคยเป็น key man สำคัญสมัยที่ทำงานร่วมกันที่อาแจกอัมสเตอร์ดัม บางทีก็ใช้นักเตะไม่ตรงตามตำแหน่งครับ เช่นบรูโน่ไปเล่นปีกขวา ลินเดเลิฟไปเล่นแบ็กซ้าย ผู้รักษาประตูสำรองอย่างบายินดีก็ยังไม่ยอมใช้ ที่กล่าวมาไม่ใช่แค่ 1-2 นัดแรกของฤดูกาลยูไนเต็ดเล่นมาแล้ว 15 นัดทุกรายการซีซั่นนี้ และแพ้ไปถึง 8 เกมครับ ซึ่งเป็นสถิติที่เลวร้ายมากๆ ส่วนอีกมุมที่ถูกพูดถึงเหมือนกันคือการขาดตัวหลักอย่างลิซานโดร มาร์ติเนซและก็ลุคชอ ส่งผลกระทบต่อทีมมากน้อยแค่ไหน อาจจะต้องแยกเรื่องสภาพจิตใจและบรรยากาศในห้องแต่งตัวออกไปก่อนนะครับถ้าพูดถึงในแง่แท็กติกอย่างเดียว ซึ่งตามสถิติชัดเจนว่าชอกับมาร์ติเนสมีส่วนสำคัญในการสร้างเกมจากแนวหลัง และเป็นพื้นที่ใหญ่ที่ยูไนเต็ดมีปัญหาก็คือฝั่งซ้ายของมาคัสแรชฟอร์ดถ้าชอกับแรชได้เล่นด้วยกันส่วนใหญ่จะคลิกและเข้าใจกันกว่าคู่อื่น เช่นเดียวกับลิซันโดที่จ่ายบอลทะลุตรงกลางได้ดีมากทำให้ทีมไม่ต้องจ่ายไปด้านข้างตลอดจนคู่แข่งอ่านทางง่าย เขาสามารถจ่ายเข้าช่องตรงกลางและเข้าทำได้เลย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีนักวิเคราะห์และแฟนบอลบางส่วนมองว่าส่งผลต่อแนวทางการเล่นของทีมไม่มากก็น้อย เหมือนทางขวาของเดียโก้ดาโลกับอารอนวิซาก้าที่ดูแล้วคุณภาพต่างกันจนมีการพูดถึงการต่อสัญญาของเดียโก้ดาโลว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือไม่ เพราะหลายครั้งเขาขาดสมาธิเหม่อลอยเกมรับมีช่องโหว่เมื่อเจอกับปีกที่อันตรายรับมือไม่ได้ เกมรุกก็ไม่สามารถ support ปีกได้ดีพอโยนบอลไม่แม่นอารอนวิซาก้ากลับมาแล้วหลายคนก็อยากรอดูว่าทีมจะดีขึ้นหรือเปล่าในพื้นที่ฝั่งขวา ซึ่งแฟนๆหวังให้เป็นเช่นนั้น แม้ว่าจอห์นเมอร์เทอร์กับริชาร์ดอาร์โนผู้บริหารปัจจุบันเนี่ยจะมีความสัมพันธ์อันดีกับเอริกเทนฮากแต่ผลงานทุกอย่างในรายการต่างๆล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าเขาจะได้อยู่ต่อหรือไม่ ด่านแรกที่เอริกเทนฮากจะต้องผ่านไปให้ได้ถ้าเขาอยากอยู่กับทีมต่อคือเกมพบฟูลแลมสุดสัปดาห์ในการบุกเยือนที่คาเวนคอตเทจด่านที่ 2 คือช่วงเดือนธันวาคมอาจจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของเก้าอี้เทนฮากคือการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งตอนนี้ยังสุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบเหลือเกมบุกเยือนโคเปนเฮเกนที่เดนมาร์ก เจอกาลาตาสลายที่ตุรกีลงถึงเล่นในบ้านเจอกับบาเยิร์นนัดสุดท้าย หลังเจอทีมเสือใต้คือการบุกเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ โจเซ่ มูรินโญ่เคยถูกตัดสินชะตาในเกมแดงเดือดมาแล้วครับสถานการณ์ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆด่านที่ 3 คือช่วงตลาดเดือนมกราคมถ้าเขายังอยู่ถึงตอนนั้นการเสริมทีมจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งกับนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานคงต้องโละออกไปและคนที่อยากได้จะได้หรือไม่กับสถานการณ์ที่ผลงานทีมไม่ดี สุดท้ายอย่างที่ 4 คือตอนจบฤดูกาล ผลงานจะเป็นไปตามที่คุยกับบอร์ดไว้หรือเปล่าในฤดูกาลที่ 2 ทั้งผลงานในลีกโควต้าบอลยุโรปถ้วยเล็กถ้วยใหญ่หรือแม้กระทั่งอันดับบนตารางและผลงานใน FA ครับปัญหาภายในเป็นอีกอย่างที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นและส่งผลต่อเก้าอี้เทนฮากหรือไม่หลังจากนี้ท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจอยู่ที่บอร์ดบริหารเราเป็นแฟนบอลก็ได้แต่ support คนทำงานต่อไปถ้าเขายังอยู่แต่ถ้าเขาต้องจากไปเราก็คงต้องตามหาคนที่ใช่และเดินหน้ากันใหม่อีกครั้ง ให้กำลังใจแฟนผีที่อยู่เคียงข้างทีมทุกคนนะครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับรวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ